ค่ำคืนวันคริสต์มาสอีฟ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้คนมากมายรวมตัวกันแหงนหน้ามองท้องฟ้า สิ่งที่พวกเขารอคอยไม่ใช่ซานตาคลอส แต่เป็นผู้มาเยือนจากต่างดาว ตามคำทำนายของโดโรธี มาติน ที่อ้างว่าเธอสามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกได้ และในคืนนี้จะมีผู้มาจากฟากฟ้ามารับตัวพวกเขาอพยพไปยังดาวดวงใหม่ ก่อนที่ภัยพิบัติจะบังเกิด และโลกจะถึงคราวสิ้นสุด มนุษย์ต่างดาวได้ปรากฏตัวในคืนนั้นตามคำทำนายของโดโรธีหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหลังจากนั้น นี่คือเรื่องราวของลัทธิ The Seekers สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lady of Mystery ช่องที่จะนำเรื่องราวปรากฏการณ์ลึกลับน่าพิศวงทั่วโลกมาเล่าให้คุณฟัง ถ้าชอบช่วยกดปุ่ม subscribe หรือพูดคุยกันผ่านช่องคอมเมนต์เพื่อร่วมหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่เมืองโอ๊คพาร์ค เมืองเล็กๆในรัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เกือบสิบปีหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง เมื่อชาวอเมริกันได้เห็นพลังทำลายล้างของอาวุธนิวเคลียร์ที่สามารถถล่มเมืองทั้งเมืองให้ราบเป็นหน้ากลองในชั่วพริบตา และการก่อตัวขึ้นของสงครามเย็น ก็ทำให้ผู้คนหวาดกลัวจนเกิดความเชื่อเรื่องวันสิ้นโลกแพร่สะพัดไปทั่วอเมริกา ไม่เว้นแม้แต่อดีตคุณหมออาวุโสที่มีชื่อว่า ชาลส์ ลาเฟต ซึ่งประกาศลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นว่าจะมีภัยพิบัติร้ายแรงกว่าครั้งไหนๆเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แท้จริงแล้ว คุณหมอลาเฟตเป็นเพียงฉากหน้า บุคคลที่อยู่เบื้องหลังคำทำนายนี้ คือโดโรธี มาติน แม่บ้านวัย ห้าสิบสี่ ปีที่ศรัทธาในลัทธิไซเอนโทโลจีและเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว โดโรธีอ้างว่าเธอสามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลกได้ เธอเรียกพวกเขาว่า ผู้พิทักษ์ พวกเขาเหล่านั้นมาจากดาวที่ชื่อว่าแคลเรียน และเมื่อผู้พิทักษ์ติดต่อมา โดโรธีจะเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือโดยที่เธอไม่รู้ตัว โดยลายมือที่ไม่ใช่ของเธอ ผู้พิทักษ์จากต่างดาวบอกกับเธอว่า อีกไม่นานโลกจะถึงคราวชำระล้างครั้งใหญ่ จะเกิดภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วม และแผ่นดินจะถูกจมลงใต้น้ำในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ ผู้คนจำนวนไม่น้อยเชื่อในคำทำนายของโดโรธี พวกเขารวมตัวกันและเรียกตัวเองว่า The Seekers ในจำนวนนั้นมีนักวิจัยด้านจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยมินเนโซตาแฝงตัวเข้าไปด้วย และได้เขียนหนังสือเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาหลังจากนั้น ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดโรธีได้นัดบรรดาผู้ติดตามให้มารวมตัวกันที่บ้านของเธอ เพื่อรอคอยการมาถึงของผู้พิทักษ์ในเวลาบ่ายสี่โมง พวกเขาออกมายืนที่สวนหลังบ้าน จ้องมองไปบนท้องฟ้า ทุกคนไม่สวมเครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับที่มีส่วนประกอบของโลหะ ซึ่งโดโรธีอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยในการขึ้นยานอวกาศ แต่สิบนาทีผ่านไปก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีใครปรากฏตัว ยี่สิบนาทีก็แล้ว สามสิบนาทีก็แล้ว ในที่สุดโดโรธีก็เดินกลับเข้าบ้าน ส่วนคนอื่นๆนั้นเริ่มวิตกกังวลและถกเถียงกันว่าเกิดอะไรขึ้น โดโรธีบอกพวกเขาว่า วันนี้เป็นเพียงการซ้อมใหญ่เท่านั้น ผู้พิทักษ์จะมารับพวกเขาแน่ๆ แต่ผู้พิทักษ์จะต้องมั่นใจว่ามนุษย์ได้เตรียมตัวมาดีแล้ว จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเมื่อถึงเวลาจริง ในคืนนั้น โดโรธีได้รับข้อความจากผู้พิทักษ์จากนอกโลกที่ยืนยันว่า ผู้พิทักษ์จะมารับตัวพวกเขาอย่างแน่นอน โดโรธี มาร์ตินและดอกเตอร์ชาลส์ ลาเฟต สาวกเบอร์หนึ่งได้นัดผู้ติดตามทุกคนใหม่เป็นครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พวกเขาเฝ้าดูนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน เข้าวันที่ ยี่สิบสอง แล้ว แต่เหตุการณ์รอบตัวก็ยังเป็นปกติดี ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีภูเขาไฟระเบิด จนกระทั่งตีสี่ของเช้าวันนั้น โดโรธีถึงได้รับข้อความจากผู้พิทักษ์อีกครั้ง ระบุว่าเทพแห่งผืนแผ่นดินได้ยืดเวลาทำลายล้างโลกออกไป เพราะเห็นแก่ความตั้งใจของพวกเขาที่เชื่อมั่นเฝ้ารอตลอดทั้งคืน จึงให้โอกาสแก้ตัว โดโรธีมาร์ตินเชื่ออย่างสุดใจว่าพวกเขาคือผู้ที่กอบกู้โลกไว้ได้ เธอนัดผู้ติดตามใหม่เป็นครั้งที่สามในเวลา หกโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม แม้จะถูกเบี้ยวนัดถึงสองครั้ง แต่สาวกของ The Seekers ก็ยังเชื่อมั่นในผู้พิทักษ์ของพวกเขา ครั้งนี้พวกเขาเล่นใหญ่ถึงขนาดตีพิมพ์ประกาศให้ผู้คนทั่วไปรับรู้ด้วย เมื่อวันคริสต์มาสอีฟมาถึง ในขณะที่คนส่วนใหญ่เฉลิมฉลองคริสต์มาสกับครอบครัว ผู้คนราว สองร้อย คนได้มารวมตัวกันที่บ้านของโดโรธีมาร์ติน เพื่อรอคอยการมาถึงของผู้มาเยือนจากต่างดาว พวกเขาร่วมร้องเพลงคริสต์มาสในขณะที่จ้องมองขึ้นไปบนฟากฟ้า ท่ามกลางสายตาของสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาจับตามองการรวมตัวครั้งนี้ แต่แม้เข็มนาฬิกาจะชี้ที่เลขหกแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น บนท้องฟ้านั้นมีเพียงความมืดมิดและหมู่ดาว หนึ่งในนักวิจัยที่แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มเข้าไปถามดอกเตอร์ลาเฟตว่าทำไมถึงไม่มียานอวกาศมารับพวกเขาเสียที แต่ดอกเตอร์ลาเฟตกลับอ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อย เช่นมนุษย์ต่างดาวไม่ชอบคนเยอะๆ หรือมนุษย์ต่างดาวอาจจะแฝงตัวอยู่ในฝูงชน ไม่ว่าโดยเหตุผลอะไรก็ตาม เหตุการณ์ในคืนนี้ได้สร้างความผิดหวังให้กับสมาชิกส่วนใหญ่ จนพวกเขาพากันถอนตัวไป ในวันต่อมา ทีมนักวิจัยได้ไปหาโดโรธีที่บ้านอีกครั้ง โดยอ้างว่ามีสมาชิกใหม่อยากเข้าร่วมกลุ่มด้วย โดโรธีต้อนรับพวกเขาด้วยความยินดี ดูเหมือนเธอจะเชื่ออย่างจริงจังว่าพวกเขาคือผู้พิทักษ์จากต่างดาวที่ปลอมตัวมา โดโรธีถึงกับออกปากถามสมาชิกที่มาใหม่ว่า คุณแน่ใจนะว่าไม่มีข้อความจะส่งถึงฉัน ตอนนี้เราอยู่กันแค่สองคน คุณพูดได้นะ แต่ความหวังของโดโรธีก็พังทลาย ไม่มีผู้พิทักษ์คนใดมารับเธอไปจากโลกใบนี้ และสองสามวันต่อมาเธอก็ถูกตำรวจเข้าจับกุมในฐานที่ก่อเหตุไม่สงบในคืนวันคริสต์มาสอีฟ เรื่องราวของลัทธิ The Seekers ถูกบันทึกไว้ในหนังสือชื่อว่า When the Prophecy Fails แปลได้ว่าเมื่อคำทำนายผิดพลาด เขียนโดยทีมนักวิจัยด้านจิตวิทยา ลีออน เฟสทิงเกอร์ เฮนรี่ ริเคน และสแตนลีย์ สแกรเตอร์ โดยเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาด้านภาวะการรับรู้ของสมองที่เรียกว่า Cognitive Dissonance ทฤษฎีว่าด้วย Cognitive Dissonance หรือความขัดแย้งด้านการรับรู้ คือภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามความคาดหมาย มนุษย์จึงพยายามหาเหตุผลมารองรับสิ่งที่ขัดแย้งกับความเชื่อของตัวเอง มโนข้อมูลเข้าข้างตัวเองเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ และสามารถเชื่อในความเชื่อเดิมต่อไปได้ หลายๆ ครั้งเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เช่นเดียวกับผู้ติดตามของโดโรธีมาติน ที่แม้คำทำนายของเธอจะผิดพลาด แต่แทนที่จะโกรธหรือไม่พอใจ พวกเขากลับพยายามหาเหตุผลมาอธิบายความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และพร้อมจะเชื่อมั่นในผู้พิทักษ์จากต่างดาวของพวกเขาต่อไป เพื่อปกป้องตัวเองจากความผิดหวัง ภาวะนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์ตลอดหลายพันปีของมนุษย์ ในนิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับพวงองุ่น หมาจิ้งจอกอยากจะลิ้มรสพวงองุ่น แต่พวงองุ่นนั้นอยู่สูงเกินไป หมาจิ้งจอกจึงตัดใจและบอกกับตัวเองว่า องุ่นมันเปรี้ยว ไม่น่ากินหรอก เป็นการหาเหตุผลมาเบี่ยงเบนความผิดหวังของตัวเอง ถือเป็น cognitive dissonance แบบหนึ่งก็ว่าได้ หลังจากงานวิจัยเรื่อง cognitive dissonance เป็นที่รู้จัก ก็มีการนำไปศึกษาและประยุกต์ใช้ในวงการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐศาสตร์ การเมือง หรือแม้แต่ด้านการตลาด โดยการสร้างเหตุผลให้ผู้บริโภครู้สึกผิดน้อยลงในการจับจ่ายใช้สอยของใช้ที่ไม่จำเป็น ภาวะนี้แม้เราจะรู้อยู่แล้ว แต่ก็อดคิดเข้าข้างตัวเองไม่ได้ จึงเป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนความคิด แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้เลย นักจิตวิทยาได้แนะนำวิธีแก้ไขไว้สามวิธีหลักๆ วิธีแรก พยายามเปลี่ยนความเชื่อ พฤติกรรม ให้เป็นไปในสิ่งที่เหมาะควร เพื่อจะได้ไม่รู้สึกแย่กับมันอีก วิธีที่สอง ให้ลดความสำคัญของความเชื่อที่ขัดแย้ง เบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองไปที่เรื่องอื่นแทน และวิธีที่สาม เปิดใจรับข้อมูลใหม่ที่น่าเชื่อถือมากกว่า ก็จะช่วยให้เรายึดมั่นกับความเชื่อเดิมน้อยลงได้เช่นกัน ภายหลังจากเหตุการณ์เฝ้ารอผู้มาเยือนจากต่างดาวในคืนวันคริสต์มาสอีฟไม่เป็นดังหวัง โดโรธีมาตินก็ถูกส่งตัวไปเข้ารับการรักษาจากจิตแพทย์ จากนั้นเธอไปใช้ชีวิตอยู่บนเทือกเขาแอนดีสในประเทศเปรูอยู่หลายปี ก่อนจะกลับมาอเมริกา สร้างตัวตนใหม่ในฐานะซิสเตอร์เทดรา เธอยังคงเชื่อมั่นในการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก และตั้งลัทธิใหม่ชื่อว่า Order of Sananda and Sanat Kumara ซึ่งตั้งตามชื่อของผู้พิทักษ์จากต่างดาวที่เธอศรัทธามาโดยตลอด ตราบจนเธอเสียชีวิตไปในวัย เก้าสิบสอง ปี ไม่ว่ามนุษย์ต่างดาวจะมีจริงหรือไม่ แต่ความเชื่อมั่นของโดโรธีมาตินนั้นเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว คุณเริ่มตั้งข้อสงสัยกับความเชื่อของตัวเองบ้างหรือยังคะ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะ หากสนใจเนื้อหาเพิ่มเติม สามารถดูได้ในลิงก์ใต้คลิป และหากท่านผู้ฟังท่านใดมีประสบการณ์ตรง อยากจะบอกเล่า ก็พิมพ์บอกได้ในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าชอบโปรดติดตามคลิปใหม่ๆได้ทุกสัปดาห์ทางช่อง Lady of Mystery นะคะ สวัสดีค่ะ